เอานี้ก่อนเลยวันนี้ม่วนขนาดไหน
วันนี้ม่วนขนาดไหนครับ
วันนี้ม่วนจอยมากครับ
<chuckles>
สนุกมากๆเลยครับผมวันนี้กับงาน GrabFood ขอบคุณทาง GrabFood อีกทีหนึ่งนะครับผมที่ชวนผมมางานนี้สนุกมากๆแล้วกับแบบอุ้ย
ยังไง
ผมอะ
ยังไง <chuckles>
ผมไม่เคยเป็นพี่
อ
เออ
มาก่อนเลยอะ
าวันนี้เป็นพี่เลยนะ
ตอนแรกนึกว่าแบบ น้องโฟร์ทกับน้องเจมีไนน์เขาจะอายุแบบรุ่นเดียวกันเขาเป็นรุ่นน้องผม
อา น้องชายน้องปี
ตกใจมากไม่เป็นไรครับเรารุ่นเดียวกันแล้วกันนะ
อา
แต่
เหมือนเจอเพื่อนที่แบบพลัดพรากไหม
ทำงานร่วมกันสนุกมากๆเลย
เพราะว่าแบบทุกคนแบบดูเข้ากันเหมือนแบบเจอกันมาประมาณ 20 ปี
เออทุกคนแบบจริง ดูแบบผูกเส้นกันมากเลยนะ
ใช่ไหม ผมก็รู้สึกเหมือนกันครับว่าแบบทำไมเราเหมือนไม่เราเหมือนเคยเจอกันมานานมากแต่ว่าเราเพิ่งเจอกันวันนี้เป็นวันแรกแต่อย่างผมกับมิลลี่อย่างเงี้ยผมเราเจอมากันมาก่อน
อา
เพราะคุณไปซ้อมเพลงกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ผมไปซ้อมเพลงกันมาผมไปซุ่มซ้อมผมไม่บอกว่าคุณหรอก
อา
เออแล้วเป็นยังไงคะผลประกอบการวันนี้
เออเป็นไงครับ รักนะเว้ยเฮ้ยยังไงสิ
รักนะเว้ยแล้วก็เป็นเพลงของเขาสนุกมากครับผมก็เป็นแฟนคลับของมิลลี่อยู่แล้วด้วยครับ
<chuckles> อา อืมๆ
เอาจริงๆคือผมเป็นแฟนคลับของทุกคนนะครับผมที่มาวันนี้
เอออะ
แล้วนี่เพลงนี้คือ request เองเลยหรือเปล่าหรือแบบว่ามิลลีเขาให้เราเพลงนี้
เออ เออ
อ๋อเพลงรักนะเว้ยใช่ไหมรักนะเว้ยเป็นพี่เป็นผมชอบติเรียกพี่มิลลี่เป็นมิลลี่ครับ
รักนะเว้ยใช่ อ่า
ส่วน เพลงใช่เป็นมิลลี่ ใช่ครับ
เนี่ยพอได้โชว์แล้วแบบสะใจไหม
บอกให้โทรอืมสะใจนะ
สะใจครับผมไม่เคยได้แรปมาก่อน สนุกดีครับ
อยากได้อีกไหมอยาก
เป็นการ
เออ
ได้อีกไหมเออเอาแบบนี้อีกเลยเนาะครั้งนี้เลยเนาะ
อยากได้อีกอยากได้อีก สนุกสนุกเอาแบบนี้อีกครับ
วอนลูกค้าเลยครับมา
บอกเลยครับ
<chuckles> ขอบคุณครับได้นะครับนี่มา
ผมได้นะครับ
เออ
เออเอออะ
อ่ะ
ผมแรปได้นะครับ
อ่ะ
อา
อยากกินลำไย
งานฮิปฮอปนี่ยากินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยนะครับ
เออ
เออ
เอาสิเข้าอีกสิ
เช้าฟาดปัดผักเย็นฟาดฟักผัดนะครับผมทุกคน
เอาสิ เออ
อืม ลูกค้ารักแล้วแหละขนาดเนี้ย
ลูกค้ารัก อาโปรดี Mega Sale มาครับโปรมา
ใช่ครับผม GrabFood ตอนนี้เขาจัดโปร Mega Sale อยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจผมเชื่อว่าทุกคนมีแอป GrabFood กันอยู่แล้วกดสั่งได้เลยครับ
อ่ะ
อา
เอาตอนนี้ก่อนอยากสั่งอะไรตอนเนี้ยก่อน
เออตอนนี้อะค่ะตอนนี้
น้ำครับ
อา
ผึ้งมะนาวครับ
เออเพราะเราใช้เสียงไปเยอะ
ร้องเพลง ใช้เสียงมาเยอะมากไม่ใช่ใช้เสียงแค่บนเวที
อา
ด้านหลัง backstage ก็ใช้เสียงเยอะ
เมาส์ชำ
ทุกคนขี้เมากันมากเลยอ่ะ
เออ เป็นไงเราได้เมาท์กับแบบมิลลิแล้วก็ได้เมาท์เจมีไนน์โฟร์ทด้วยไหม
เออ เอางี้ใครเป็นอันดับหนึ่ง
<laughs> ผมคุยกับทีมผมอยู่เมื่อกี้ว่าแบบตอนก่อนจะขึ้นเวทีจะร้องเพลงอะครับคอแห้ง
เออใครอันดับหนึ่ง
เออ
อา
เมากันเยอะเกิน
เมาเยอะ
พอจะเริ่มแล้วก็ <laughs> หิวน้ำมาก
จัดแรง
เออใครจัด rank เลยจัด
จัด
rank เลย
สามารถสังเกตได้จากเสียงผมตอนนี้ครับ
อามีการแหบเบาๆแล้ว
ใช่มีการแหบเบาๆครับ
จัดแรงจัด
จัด rank หน่อยว่าใครที่แบบอ่ะเมาท์ฉ่ำสุดเลย
โค้ดครับ
โฟร์ท ไม่น่าเชื่อคนนี้ <laughs> ชื่อขึ้นก่อน
จริงผมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเพราะว่าเห็นจากข้างนอกครับผมก็ติดตามน้องมาน้องเขาดูเป็นคนหยิ่มๆอ่ะ
อ่า นิ่งๆน้องคนนิ่งๆอ่า
นิ่งๆอ่ะ หยิ่มแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่ะ
ฮะ
น้องไม่หยิ่มน้องอาจจะเป็นคนนิ่งๆหน่อยเออ
อ๋อ เออน้องเขาเป็นคนนิ่งๆแล้วแบบดูเหมือนจะไม่ค่อยพูดเยอะครับ
อ่า
แล้วแบบพอมาเจอเมื่อกี้ผมคุยกับเขาเยอะสุดเลยอ่ะ
อ่า
เออ
ถามแบบ อื้อหือถามตั้งแต่เรื่อง3 ปีก่อนของผมอะ <laughs> จนถึงปัจจุบันอ่ะ
<laughs> โอ้โหโอ
จริง
เส้น
ชว
้เส้น
ทางเหรอ
นผมคุยเยอะมากใช่ครับชิวนายก็น่ารักมากๆมาเป็น
ทางเส้นทางเหรอ อืม
feel แรปเปอร์เหมือนกันครับผมกับ
เจมีไนน์เขาถูกใจคุณ
มิลลิ
เออเขาบอกเขาอยากทำงานกับคุณ
มากเลยนะเมื่อกี้เขาจะทำงานกับคุณนะ
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
ผมก็อยากทำงานกับพวกเขาเหมือนกันคือโอ้โหตั้งแต่เขาเล่นเรื่อง นี่ใช่ไหมผมก็ดูนะประธานนักเรียนนะ
อ่า
อ่า
เขาเป็นท่านประธานนักเรียนอะดิ
เป็นผม
โหล่า
นักเรียนอ่า
อ่ะถ้าสมมติอยากทำเพลงด้วยกันจะทำเพลงแนวไหนคิดว่าคุณจะเป็นยังไง
เออ ต้องเพลงแรปแล้วเปล่าเมื่อกี้เราจะ
ตะโกนด้วยอ่ะ
ผมว่าแรปนะ
ยายกินลำไย
แรปน่าจะรอดเพราะเมื่อกี้พวกเราสี่คนนี้ดู
อ่า
ไม่ใช่ duet ดิเขาเรียกว่าโฟเอ็ด
เออ
โฟเอ็ดกันแรปบนเวทีสนุกมากเลยอะ
ครั้งนี้ขึ้นเวทีได้อยู่นะ
อ่า
โคเชล่าเลยไหม
โคเชล่าไหม
เลยกะ
ว้าวเลยจ้า
โคเชล่าเลยเหรอ โหเอาเวทีนี้ก่อนเดบิวต์ที่
อ่า
GrabFood ครับ
อ่า
อ่า
อ่าเมื่อกี้ร้องเพลงที่แฟนๆคิดถึงมากแฟนกรี๊ดฉ่ำ
เมื่อกี้อ่ะลองแฟนๆถึงด้วย
เลือกเพลงนี้มาร้อง
รักนะเว้ยเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ กับ
เพลงจากละครของเราไง
อย่าปล่อยมือ
อย่าปล่อยมือครับ
อ่า
ก็ไม่ได้ร้องเพลงนี้มานานแล้วครับผมก็อยากร้องเพลงนี้
อืมร้องให้แฟนๆฟัง
ใช่ ใช่ครับผมร้องให้แฟนๆเพราะวันนี้แฟนคลับมากันเยอะมากๆขอบคุณมากๆเลยครับผมมาให้กำลังใจกันแบบ ใจฟูอีกแล้วอ่ะ
คุณคิดว่าแฟนคลับคุณจะได้เพิ่มไหมคะวันนี้
ได้เลยนะครับ
ได้แฟนคลับเพิ่มไหม
เราจะตกแฟนๆเพิ่มไหม
คนผ่านไปผ่านมาเนี่ย
เออ
ไม่รู้ครับแต่ที่รู้คือ GrabFood เขาจัด Mega Sale
เออเอาล่ะ
เอ้ย
งั้นฝากงาน GrabFood หน่อยครับ
ฝากงาน GrabFood นะครับมา
อ่าฝากงานกับ
ฝากด้วยนะครับผม GrabFood ครับกับงาน GrabFood Mega Sale เขาลดอลังมากๆเลยนะครับผมก็
เออ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคอันนี้ได้ยินนึงล่าสุดเราไปขึ้นคอนเสิร์ตพี่กัฟมา
อีกนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึง
อ๋อครับ
เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากครับ
หนุ่มร็อกคนนั้น
สนุกมากๆคือ
เออ
ขอบคุณพี่กัฟอีกครั้งแล้วก็วันนี้วันที่ณปัจจุบันนี้วันนี้
ที่สาม
วันที่3ใช่ไหมพรุ่งนี้วันเกิดพี่กัฟ
พรุ่งนี้ค่ะ
ขอ Happy Birthday
ล่วงหน้าเลยเออโอ้โห
พี่กัฟล่วงหน้าเลยนะครับผม รักพี่ชายมาก
ผ่าน ทางสื่อไปเลย
เออ
ๆรักพี่ชายมากๆจริงๆคือตั้งแต่สมัยละออจันทร์แล้วที่ผมแบบเล่นละครกับพี่คือ
เราติดรถพี่เขาอะเนาะ
มีความสุขอ่ะ ใช่
เราติดรถพี่เขากลับมาเนาะ
ติดรถพี่เขากลับจริงๆคือพี่กัฟเขาช่วยอะไรผมเยอะมากๆในแบบโหทั้งเรื่องแบบ
เออ
ถ่ายละครทั้งเรื่องอะไรอย่างงี้เราหยอกล้อกันมาอยู่แล้วแล้วก็ปีที่แล้วผมก็มีโอกาสได้ไปขึ้นไม่ใช่ไปขึ้นสิไปดูเขาจัดคอนเสิร์ตจัด
ไปดู
น่าจะเป็นคอนเสิร์ตเหมือนกันครับผมไม่รู้เขาเรียกว่าคอนเสิร์ตหรือ fan meet
เป็น มีคอนเสิร์ตแล้วก็มีแบบมีเตะฟุตบอลด้วย
ใช่ผมก็ได้ไปดูแต่ไม่ได้ขึ้นโชว์แล้วปีที่แล้วพี่กัฟบอกผมว่าเฮ้ยปีหน้ามาขึ้นโชว์กัน
แต่ปีนี้ อ่า
เอ
เอ อ
ย
แล้วแบบเฮ้ยพี่เลยเหรอได้นะ
อ่า
แล้วเขาก็ชวนผมขึ้นจริงๆครับผม
อืม
เราตอบรับตั้งแต่1 ปีที่แล้ว
เราตอบรับตั้งแต่ปีที่แล้วเลย
ใช่
จริง
โอ้
<laughs> ผมตอบรับ
อะ
โห
ตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ
ก็คือลงคิวล่วงหน้า1 ปีเลย
ถูก
โอ้โหรักจริง
<laughs> ใช่รักจริงๆตอนแรกไม่คิดว่าพี่กัฟจะชวนจริงครับผมก็
อืม
ดีใจมากๆครับ
แต่ก็แบบม่วนเหมือนกันนะเราแบบมี
ม่วนครับม่วน
ทั้งได้เซิร์งได้ มีการบล็อกมีเล่นกีตาร์ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นเพลงที่ ชอบอยู่แล้วด้วยครับผม
อืม
มันมี feel ไหมอยากจัดของตัวเอง
มี feel เออเราแบบพอเราไปเห็นเราไปดูงานอย่างนี้ไหม
นั่น เอาละ
อ่า
เออ
เอาละ
เอาละเราไปสัมผัส
ถามว่ามีไหม
เออ
มีนะ feel ที่แบบเฮ้ย
อ่า
คอนเสิร์ตหรอคอนเสิร์ตหรอ
สักหน่อยไหมนะของเราอย่างงี้เออแฟนคลับสัก10,000 คนนี้ไหม
ด่าเลย
อ่า
ก็ต้องรอติดตามดูนะครับ
อ่า
รอลุ้นน่าจะมีค่ะ
รอลุ้นเนาะ
รอลุ้นครับผม
ขนาดเนี้ย
อืม
เออโอเค
โอเค ถ้างั้นเอาฝาก
หลังจากนี้แฟนๆจะได้เจออะไรไหม
วันนี้ครับ จะได้มีอะไรไหมบ้าง
อ๋อฝาก ก็ ขอก่อนอื่นคือฝากละครก่อนครับผมหวานรักต้องห้ามยังไม่จบนะครับ
อ่า
ยังอยู่กันอีกสักเหลืออีก ไม่2ก็3อาทิตย์ครับผมก็จะจบแล้วมาดูกันครับผมเรื่องดำเนินมาถึงตอนท้ายแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝาก Photo Book แล้วกันครับ
เออ Photobook
ผมมี Photo Book ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้รับความหล่อความเท่ความน่ารักความสดใสเนี่ยสามารถ
อ่า
จับจองกันได้นะครับผมก็ติดต่อไปทางช่อง3ได้เลยครับผม
อ่า
เอ้ยคุณนี่มีครบเลยนะเนี
ครับ
มีครบ่แล้วก็ฝากGrabFoodด้วยฝาก
ย
ฝาก GrabFood ด้วยครับผมวันนี้ขอบคุณทาง GrabFood มากๆเลยครับ
โอ้
เอ
โหไหว้สวยไหว้สวย
อขอบคุณค่ะไว้สวย
รอบหน้ามาอีกไหมรอบหน้ามาอีก
รอบแรกอีกไหม
รอบหน้ามาอีกไหมมาอีกไหม
ยินดีเลยครับ
อ่า
เออ
ยินดีมากๆครับผม
เออ
ถ้าเขามีไลฟ์
มาถ้ามาพี่มิลลิ
อ่า
เฮ้ยจริงๆอ่ะเรียกพี่ไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้โดนมิลลิ
เขาบอกว่า 2 เดือนเขา
ว่าบอก ไม่ให้ห่างกัน2 เดือนเองห้ามเรียกพี่เว้ยเขาบอกอย่างนี้ ครับมิลลิ
เออแล้วเจอกัน
แล้วเจอกันนะฮะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเก็บ insert ก่อน
ขอบคุณมากครับ